เซาเกตเมินข้อติดโจนดาวรุ่งฟอร์มจี๊ดลิเวอร์พูลเตรียมดึงไมนูดาวรุ่งแมนยูติดทีมชาติอังกฤษ หลังจากสมาคมฟุตบอลกาน่ากำลังโน้มน้าวให้คอบบี้ไมนูมิดฟิลด์ดาวรุ่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้ายไปเล่นให้ทีมชาติกานาเพื่อโอกาสในการติดทีมชาติชุดใหญ่ที่มีเปอร์เซ็นต์มากกว่าทีมชาติอังกฤษแม้ว่าคอบบี้ไมนูจะเล่นให้ทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนก็ตาม สำหรับคอบบี้ไมนูกองกลางวัย 18 ปีกลายเป็นดาวเด่นของแมนยูในฤดูกาลนี้นับตั้งแต่เปิดตัวในพรีเมียร์ลีกเต็มรูปแบบกับเอเวอร์ตันเมื่อเดือนพฤศจิกายน จนถึงตอนนี้เขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในลีกไปแล้ว 9 นัด และเพิ่งทำประตูชัยในช่วงท้ายเกมกับวูเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ล่าสุดกรีมิเบลีรายงานว่าแกเรส เซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษดูเหมือนไม่เต็มใจที่จะเสี่ยงสูญเสียเจ้าหนูรายนี้ไปเตรียมเรียกตัวไมนูให้ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในเดือนหน้า โดยเขาเล่นให้ทีมชาติอังกฤษชุดU19 ไป 6 นัด และยังเคยเป็นกัปตันทีมในเกมกับญี่ปุ่นเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วอีกด้วย เหตุนี้ทำให้แฟนบอลบางส่วนมองว่าแกเรส เซาเกตเลือกปฏิบัติ เพราะถ้าเทียบกันข้อติดโจนมีประสบการณ์มากกว่าเป็นตัวหลักเล่นดี ทั้งมีและไม่มีบอลแต่ไม่เรียกกลับไปเรียกไมนูก็ต้องตอบว่าสาเหตุที่ทีมชาติอังกฤษทำแบบนี้เพื่อกันท่ากานาและให้ไมนูเลือกทีมชาติอังกฤษนั่นเอง